ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถ SUV อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมกับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรถ Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS หนึ่งจุดห้า PHEV นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใครอยากได้รถครอบครัว Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมันใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้น้ำมันก็ได้จัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะสีบรอนซ์เทาสวยๆอย่างนี้บอกเลยว่า OPTION ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆนะครับผมไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบนี้นะครับผมกระจังหน้าสวยมากๆนะครับผมมีกล้องให้จัดเต็มแบบนี้นะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีจัดให้นะคุณผู้ชมนะในส่วนล้อแม็กของเขานะครับผมได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเราจัดยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับใครกังวลว่ารถมือสองเนี่ยยางจะเก่าบอกเลยว่าทางเต็นท์เราจัดการเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเลยนะคุณผู้ชมทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนสำหรับกระจกมองข้างของเขานะครับผมได้เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีกล้องสามหกศูนย์จัดให้นะครับผมตัวกระจกมองข้างของเขาได้เป็นสีบรอนซ์เทาสีเดียวกับตัวรถฉะนั้นสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมนะความหรูหราความพรีเมียมนี่บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับในส่วนของด้านหลังนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่ากว้างขวางแบบนี้นะครับผมเป็นเป็นรถ SUV Hybrid นะครับผมเป็น Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะคุณผู้ชมนะในจุดจุดนี้ได้เป็นไฟเบรก แอล อี ดี หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามจัดให้ตรงนี้นะครับผมกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญของเจ้าคันนี้นะครับผมฝาหลังของเขานะครับผมได้เป็นฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าโคตรดูดีโคตรพรีเมียมแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนของที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าเบาะเนี่ยสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาสำหรับเบาะแถวตอนที่สองนะครับผมใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ SUV ท่องเที่ยวนะครับผมไฮบริดประหยัดน้ำมันไปไหนไปกันทั้งครอบครัวจัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะอุปกรณ์ครบครันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านของด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันว่าภายในจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมนะภายในก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคุณผู้ชมนะโคตรสปอร์ตโคตรพรีเมียมเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถ OPTION แน่นๆนี่คันนี้โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมนะมีปุ่มสตาร์ทจัดมาให้นะครับผมสำหรับจอได้เป็นจอ Android รับรอง Apple CarPlay Android Auto ครบครันนะคุณผู้ชมนะ Air Auto เรียบร้อยแล้วเบรกมือไฟฟ้าจัดมาให้นะครับผมตรงส่วนของส่วนนี้เป็นที่ใส่ของนะครับผมสามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับผมตรงนี้สามารถเปิดและใส่ของได้เช่นกันนะคุณผู้ชมนะและที่สำคัญนะครับผมเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะมีสิ่งที่เรียกว่า Panoramic Sunroof นั่นเองก็คือ Sunroof แบบยาวๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจากหน้าสุดยาวไปถึงข้างหลังสุดเลยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้สำหรับเครื่องเสียงรถ SUV ไปไหนไปกันทั้งครอบครัวก็ต้องมีเครื่องเสียงที่ดีนะครับผมนี่วันนี้จัดให้เป็นเครื่องเสียง Bose นะครับผมก็คือ OPTION บอกเลยว่าจัดเต็มกระหึ่มแน่นอนนะคุณผู้ชมนะข้างหลังก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าเบาะหนังกว้างขวาง มากๆนะครับผมไปไหนไปกันทั้งครอบครัวแบบนี้นะครับผมในส่วนของส่วนนี้ได้เป็นที่พักแขนมาให้นะครับผมสามารถใส่ของได้ ตรงนี้สามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับผมนี่มีแอร์แถวตอนที่สองจัดมาให้นะครับผมเป็นแอร์แยกโซนแบบนี้นะครับผมฉะนั้นคนที่นั่งข้างหลังบอกเลยว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะคุณผู้ชมนะเบาะของเขาเนี่ยเบาะด้านหน้าเห็นไหมเป็นเบาะเจาะรูเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะดูสปอร์ตมากๆนะครับผมเบาะตรงนี้สามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะก็จะพับออกมาได้ลักษณะประมาณนี้นะครับผมใครขนของยาวๆ สามารถขนได้แบบไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคุณผู้ชมนะฝั่งนู้นก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของหน้าเครื่องนะครับผมก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่ามีโช้คไฮดรอลิกจัดมาให้ทั้งสองฝั่งเลยไม่ต้องเสียเวลาค้ำฝากระโปรงอยู่นะคุณผู้ชมนะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย ซีซีใช้ควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมวิ่งไฟฟ้าวิ่งได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนะคุณผู้ชมนะใครขับรถในเมืองใครไปต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าจัดมาได้เลยนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะครับผมแคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS หนึ่งจุดห้า PHEV คันนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีมาบ่อย สามารถติดต่อเข้ามาช่องทางด้านล่างที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ